มาว่า ถึงขั้นโดนของจากผู้ชาย
ฮะ
อันนี้จริงไหม
อ่ะ จริงในมุมมองของแบบคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยพี่สาวอะไรเงี้ยคือมันมีมันมีแบบ ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแบบว่าเขาทัก ดี เอ็ม มาแล้วก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยคุยกันได้ประมาณสัก
อืม
เดือนเดือนกว่าก็นัดเจอกันมันมีแบบจับมงจับมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอกันเจอกับเขาครั้งแรกอ่ะเราก็รู้สึกเลยว่าอุ้ย ผู้ชายคนนี้แบบ พ่อของลูก ความรู้สึกประมาณนี้เลยความรู้สึกแบบว้าว
มันไม่มีอยู่จริงหรอกความรู้สึกเนี้ย
แบบโหคือคือตอนนั้นนะแบบอุ้ยแบบ คือเขาอะสเปคมากเลยคือใช่มากเลยแบบบนโลกเนี้ยไม่มีใครที่จะ แบบเป็นพ่อของลูกได้เท่าเขาอะคือตอนนั้นอะรู้สึกแบบนั้นเลย
อืม
แล้วแบบเขาก็แบบเข้ามาแบบคำพูดแบบสุภาพอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับ <laughs> พิมพ์ไทยถูกทุกตัวจะไม่มีคำว่าแบบมุ้ยงุ้ยงื้ออย่างเงี้ยไม่มีหนูก็ชอบหนูก็หลงหนูก็แบบชอบคนแบบ
อืม อายุเยอะกว่าเหรอใช่ไหม
เอออายุเยอะกว่าแต่ว่าเป็น feel แบบ
ผู้ชายอบอุ่นเนาะ
ผู้ชายอบอุ่นในความคิดของเราอะไรอย่างนี้เราก็ชอบแต่ว่าหลังๆเขาเริ่มแบบว่าให้เราแบบเริ่มซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขาก็พูดแบบประมาณว่าแบบซื้อเสื้อบอลให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วให้ตังค์ไหม
ที่ ไม่ไม่ได้ให้ตังค์หมายถึงให้เราอะซื้อให้เขา
คบนานไหมกว่าจะ กว่ากว่าจะลองให้ซื้อให้เนี่ย
คุยได้สักแป๊บหนึ่งไม่ได้ผูกพันกันถึงขนาดนั้นแต่เขาแบบเริ่มเหมือนหยอดหยอดให้เราเริ่มซื้อของอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม